สวัสดีครับ วันนี้พี่มาร์ทจะมารีวิวหูฟัง Sennheiser PC สามหกสามD เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่มาร์ทจะมารีวิวหูฟังที่ เอ่อใครหลายคนน่ะอยากได้มาก พี่มาร์ทก็อยากได้ แล้วก็เป็นหูฟังที่เขาว่ามันคือที่สุดของหูฟัง gamer นะครับ มันก็คือ แหมถอดมาให้ดูก่อน ก็คือหูฟังยี่ห้อ Sennheiser มองเห็นไหม อ่าหูฟัง Sennheiser รุ่น พี ซี สามหกสามD นะครับ ก็หูฟังตัวนี้เนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่าคนที่เล่นหูฟังก็จะพอรู้ว่า Sennheiser เนี่ยเขาจะทำหูฟังที่ค่อนข้าง คุณภาพดีนะ ก็คือเป็นเป็นเป็นยี่ห้อที่ดังยี่ห้อหนึ่งเลย ที่สำหรับตลาดหูฟัง ตั้งแต่หูฟังแบบธรรมดาจนถึงหูฟังแบบโคตรไฮโซแพงๆอะไรเงี้ยระดับ audiophile นะ แต่คราวนี้เนี่ย Sennheiser ก็มาทำตลาดที่สำหรับ gaming นะครับ แล้วก็ เออคราวเนี้ยแล้วก็ตั้งราคาแบบว่าโอ้โหเฮ้ยมีอึ้งบ้างอะหลายคนที่รู้ราคา แล้วก็แบบพี่มาร์ทก็คือพี่มาร์ทก็เลยแบบว่าอยากลองมากอยากลองมากมีน้องคนหนึ่งใจดีนะครับน้องเต้ยบอกเลยขอบคุณมากน้องเต้ยที่ให้พี่มาร์ท มาลองเอาไปก่อนคืนนึงนะครับ หลังจากที่ลองแล้วคืนนึงเนี่ย ก็รู้เลยว่าเฮ้ย เออ มันโอเคมากๆเลยนะครับโอเค ก่อนที่จะพูดถึงความคุ้มค่าหรืออะไรเงี้ยมาดูภายนอกกันก่อนนะครับ หูฟังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่า เอ่อตัวนี้นะมันก็จะหน้าตาแบบ สไตล์แบบ คนแก่หน่อยนะจะว่าไปนะจริงๆมันออกคนแก่หน่อยก็คือมันคงอยากแต่มันดีไซน์ให้แบบว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมาก พูดถึงว่า ถ้าจะใช้งานแบบก็คือแบบดีไซน์ให้แบบเรียบๆดูนานๆแล้วไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ใช่แบบว่าคือมันไม่ใช่หูฟังที่คงออกแบบว่าใช้แป๊บๆเบื่อแล้วก็เปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยไม่ใช่คือมันดีไซน์ออกมาแบบให้คลาสสิกแล้วก็เรียบๆหรูๆนะ Sennheiser ก็จะมีหูฟังแบบนี้ที่ไม่ใช่ซีรีส์เกมนะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ก็มีหลายตัวนะโอเคแต่เราไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวมันจะเยินเยอะไปแล้วก็ภายนอกเนี่ยตรงนี้เป็นที่คาดหัวซึ่ง โอเคมากเลยแล้วก็การบิดเนี่ยจะบิดได้เยอะมากนะครับหูฟังเนี่ยแข็งแรงเลยนะครับแต่ไม่อยากบิดมากนะ <laughs> เกรงใจเจ้าของ <laughs> โอเคมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยเอ่อ ตรงนี้เนี่ยจะมี volume นะครับเอาไว้ปรับเสียงได้นะครับดังเบาตรงนี้ได้สะดวกมากเลยเวลาที่ใช่ไหมเวลาที่เราเล่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดหลายๆตัวนี่ไม่มีตัวปรับ volume อ่ะเราต้องไปปรับแบบบางทีถ้าไม่มีไม่มีตัวปรับ volume เนี่ยต้องไปปรับที่ซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่สะดวกไม่ถนัดเลยตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนเนี่ยมันก็เหมือนกันที่มันเจ๋งก็คือว่าตรงเนี้ยคือไมค์ปิดนะครับแล้วก็พอเลื่อนอย่างนี้ เห็นไหมมันจะดังแก๊กทีหนึ่งแล้วก็ดังเนี้ยคือเปิด อาจจะไม่ได้ยินนะ เดี๋ยวเอาเอาไปจ่อไมค์นิดนึงนะ เนี่ยจะมีแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยพอดังแก๊กปั๊บก็คือแปลว่าเปิดไมค์นะครับ ซึ่งสะดวกมากเลยนึกถึงเวลาเวลาที่เราแบบแบบเราเล่นอยู่อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวปรับก่อนหัวมันเล็กไป แบบว่าสมมุติเราเล่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้ยมีคนนู้นคนนี้ทักคุยกับเราแล้วเราต้องการคุยอะไรที่มันเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับเราก็ตบขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็เออทำให้มันเงียบได้เลยนะครับ ก็คือปิดไมค์ได้เลย มาดูตรงตัว ear cup นะครับ ear cup เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะเป็นผ้านะ แล้วก็เวลาใส่เนี่ยค่อนข้างสบาย เพราะถ้าบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นหนัง หนังใส่นานๆเหงื่อมันจะชอบออก แล้วก็ไม่ค่อยสบายตัวเท่าผ้าเท่าไหร่ แต่ผ้าก็มีข้อเสียนะคือพวกขี้ฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะชอบมาติดเหมือนกันนะครับ ก็ก็เป็นทั้งข้อดีทั้งข้อเสียในตัวนะครับ แล้วก็เวลาใส่เนี่ยต้องบอกว่าเออเป็นหูฟังที่ใส่สบายที่สุดเท่าที่เคยใส่มานะตอนนี้นะครับ ใส่สบายมากจริงๆ คือนั่งเล่นเกมเนี่ยแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงอะไรเงี้ย คือแบบก็ยังโอเคนะ เออ ยังไม่แบบทรมานอะไรเงี้ย ไม่เหมือนหูฟังบางตัวเล่นแบบใส่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอถอดก็ปวดหูแล้ว เออ แต่ตัวเนี้ยใส่แล้วค่อนข้างสบายมากเลย คือความสบายเนี่ยให้ให้เต็มร้อยเลยนะ โอเค มาดูต่อนะครับ พวกสายเนี่ยก็จะเป็นสายถักนะ ครับ ก็จะเป็นสายถัก ก็ไม่มีอะไรมาก ก็งานดีนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะแยกออกมาเป็นสอง สองท่อนนะครับ ก็คือส่วนของไมค์แล้วก็ส่วนของหูฟัง อ่า นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่าใครต้องการ ใครที่มี sound card ดีๆอยู่แล้ว หรือว่าต้อง เอ่อ ต้องการเสียงที่เป็นอนาล็อกนะ ก็คือก็เสียบผ่านตรงนี้ได้เลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น สามหกสาม ดี นะครับ ซึ่งแน่นอนมันมี sound card ให้มาด้วยนะครับ ซึ่ง sound card ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถจำลอง เจ็ดจุดหนึ่ง ได้นะครับ อ่า มารีวิว sound card นิดนึง sound card ก็หน้าตาดีนะครับ ดูไม่เกะกะนะ ไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีเลื่อนได้ตรงนี้ทีนึง กึ๊บ อย่างนี้คือเปลี่ยนเป็นระบบ surround นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นธรรมดานะครับ พอตกมานี้ก็คือเอาไว้ดูหนังเล่นเกมนะครับ แล้วก็เวลาช่องเสียบเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันมี color code อยู่แล้วนะ สีเขียวก็เสียบกับสีเขียว สีชมพูก็เสียบสีชมพูนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์มาค่อนข้างโอเคนะครับ เนื่องจากตรงเนี้ยเห็นไหม พอเวลาใส่เนี่ยมันจะมีให้ยึดด้วยคือแบบ อ่า ล็อกสายสักหน่อยนึงนะครับ ก็ทำออกมาดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยดีทุกอย่างเลย มีข้อตินิดเดียว คือส่วนนี้เนี่ยมันจะเห็นว่ามันเป็นแบบพลาสติกใสนะครับ แล้วก็เรียบแบบเงาเงา ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยง่าย ถ้าใช้งานไปสักพักผมว่า มันก็เป็นรอยครับ ดูไม่สวย ต้องดูแลเยอะๆหน่อย นะครับ โอเค คราวนี้มาคุยต่อนะครับ ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ฟังมาแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นหูฟังที่ อืม ครบเครื่องจริงๆ คือเสียงเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเสียงดี ดีมาก ดีเข้าแบบดีมากเลยนะ เออ แล้วก็ ฟังสบายนะครับ ฟังสบายคือปกติแล้วเนี่ย เออ ต้องบอกโทนเสียงด้วยนะ ปกติแล้วเนี่ย เสียงของหูฟังที่เล่นเกมเนี่ย มันจะแบบเน้นแบบเบสเยอะๆหน่อย แหลมแบบจี๊ดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เออ เหมือนเขา mix มาค่อนข้างจูนมาค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างกลมกล่อม นะครับ แล้วก็ เออไม่ค่อยเหมือน จริงๆแล้วด้วย character ของเสียงนะ อาจจะ ไม่ไม่รู้ว่าเขาต้องการต้องการจูนมายังไงนะ แต่คือแบบออกมามันไม่เหมือนกับหูฟังเล่นเกมส่วนใหญ่ที่แบบว่านั่นแหละที่ที่บอกว่าคือเบสเยอะๆแหลมจี๊ดๆอย่างเงี้ย คือตัวนี้เนี่ยฟังค่อนข้างสบายมากเลย แล้วก็เสียงเนี่ยจริงๆอยาก <laughs> รู้สึกว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างออกไปทางมอนิเตอร์มากกว่า มากกว่าหูฟัง หูฟังเกมด้วยซ้ำนะ เสียงไปทางมอนิเตอร์มากกว่านะครับ แล้วก็พอฟังแบบละเอียดละเอียดเนี่ยเหมือนเขาจูนเสียงให้แบบ เออเสียงเสียงเสียงพูดอะจะ drop ลงมานิดนึง แล้วปลายปลายสุดของเสียงแหลมเนี่ยจะจะจะ drop มานิดนึงนะครับ แล้วก็เบสเนี่ยเบสไม่ถึงแบบกระแทกกระทันนะ แต่ว่ามีมี Impact มีอะไรเลย แล้วก็ ค่อนข้างโอเคมาก อ่ะ คราวนี้ทุกคนก็อยากรู้ เฮ้ยแบบชมแบบดีทุกอย่างอย่างนี้แล้วเนี่ย เออ ราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ราคานิดนึงนะครับ ก็อยู่ประมาณหมื่นนิดหน่อยนะครับ ประมาณหมื่นนิดหน่อย หลายคนก็แบบ เฮ้ยหมื่นนิดหน่อย นี่ซื้อหูฟังดีๆ มากๆได้เลยหลายตัวเลยนะ แต่ต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราคิดจะซื้อหูฟังที่เล่นเกมนะครับ ต้องบอกว่า Sennheiser มันให้มาครบจริงๆ ก็คือ หนึ่ง หูฟังที่ให้เสียงดีมากนะครับ สอง ก็คือไมค์ที่โอเคมากๆเลยนะครับ สาม ก็คือฟังก์ชันการใช้งานเนี่ย คือมันออกแบบมาดีอะเวลาเราเล่นเกมอะจะเบาเสียงเร่งเสียงมันก็ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ปิดเปิดไมค์ก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมี sound card มาให้ด้วย ลองคิดดูว่า sound card บวกหูฟังดีๆ บวกไมค์ดีๆเนี่ยรวมกันจริงๆอาจจะเกินหมื่นด้วยนะ เออ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยซื้อทีเดียวก็จบเลยไม่ต้องปวดหัว แล้วก็ มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ลองฟังนะ แล้วก็มีงบถึงนะ จะรู้จะรู้เลยว่าคือซื้อตัวเนี้ยแล้วมัน มันมันจบแล้วอะมันแทบจะไม่ต้องหาหาตัวอื่นแล้วอะครับ นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดมีงบนะ เออ ถ้าเกิดมีงบก็เข้าใจว่ามันอาจจะเกินเอื้อมสำหรับบางคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองคิดว่าถ้าเราซื้อของแบบหูฟังดีๆ ไมค์ดีๆ แล้วก็ sound card ดีๆเนี่ยแยกกันเนี่ยราคาเกินแน่นอน แล้วก็อาจจะไม่สะดวกเท่านี้ด้วย เพราะว่าระบบเนี่ย Sennheiser เหมือนเขาเขาเขาดีไซน์ไว้แล้วนะว่า gamer ซื้อมาปั๊บเสียบลง driver จบ จริงๆแล้วจะมี part ของเอ่อของการ ลง driver แล้วก็ลองฟังหน้าคอมเนี่ยนะแต่ว่ามันยุ่งยากในการทำนะ ก็ตัดออกแล้วกัน แต่ว่าให้รู้ว่าเวลา driver ใช้ใช้งานง่ายด้วย ไม่ได้มีปุ่มปุ่มแบบให้ปรับอะไรเยอะมาก แต่ว่า มีเฉพาะเท่าที่จำเป็นแล้วก็ใช้งานได้ดีจริงๆ ก็ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อร้านดีทีมานะครับ แล้วก็มาถ้าใครหรือว่าถ้าใครมีเนี่ยลองมาออกความเห็นดูว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาเรามีรีวิวอะไรใหม่ๆ ก็จะได้เห็นกัน โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ